เมตตา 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 โอมตปาจิกรกมโกภาจิกรกมโกจิกรกมโก จัมบจิกรกมจิกรกปะเกจิกรกมโกมุจิกรกากิโก ไม่ใช่ เป็นกรรมเป็นเวรอยู่เช่นนี้ตลอดไป หน้าที่ของเราก็คือบุญ บุญและบารมีที่จะมารวบรวมอยู่ในกายสังขารนี้ ประทานให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างอลังการ เปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลา เวลานี้ปู่ดำแสงที่จันทราท่านทำหน้าที่ของท่านอยู่ เหมือนมีสิ่งดีๆจะประทานให้แล้ว ปาฏิหาริย์ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มบังเกิดขึ้นแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านวัชรยิตโตท่านมีแต่เมตตาแผ่บุญกุศลอโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้ว ตั้งใจปฏิบัติไป สิ่งใดที่จะเกิดหรือสิ่งใดที่เห็นที่รับรู้ เป็นเพียงแค่การทดสอบในจิตในใจของเรา หรือกรรมเวรที่เคยทำมา เราแยกแยะออกแล้ว คือจิตของเราที่ตั้งมั่น สูงส่งคือพระพุทธองค์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง